ได้แล้ว ล้างหน้าเหมือนเดิมครับวันนี้ <laughs> ผม ขอแนะนำนะครับวันนี้ Renest นะครับGentle Acne Skin Cleanser นะครับสำหรับ ล้างหน้านะครับล้างหน้าได้สะอาดมากเดี๋ยวผมจะสาธิตการล้างหน้านะครับ เริ่มต้นนะครับดูให้ดีนะครับ บีบมาเนี่ยจะเป็นฟองนะครับ แล้วก็ ล้างนะครับ เห็นไหมครับพอเวลาล้างมาเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบ เนื้อของ โฟมเนี่ยจะเป็นแบบ เยอะมากแล้วก็ ล้างได้เกลี้ยงเกลานะครับดูนะครับให้เน้นตรงขอบขอบเป็นพิเศษนะครับ ขอโทษนะครับ ให้เน้นตรงขอบขอบนะครับ ฟองเห็นไหมครับเยอะมาก แล้วก็เน้นตรงซอกนะครับเน้นตรงซอก แล้วก็เน้นตรงซอกเนี้ยซอกผมนะครับไรผมต่างๆนะครับเพราะตรงนี้จะสิวขึ้นได้ง่ายนะครับ เน้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงซอกตรงนี้ให้เป็นพิเศษนะ เราให้มนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับฟองเยอะมากเลย ปั๊มแค่แป๊บเดียวนะครับนิดเดียวเองนะครับแต่ฟองกลับเยอะมากเลยนะครับตัวนี้ใช้ดีมาก ดูนะครับ หน้าเริ่มใสแล้วนะ พอเสร็จแล้วนี่เรามา ดูนะครับว่าเอียนหรือเปล่า ไม่ ถ้ายังสกปรกอยู่เราก็สามารถที่จะ บีบต่อแล้วก็ล้างได้นะครับ อย่างที่เราผมรู้สึกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยสะอาด ผมก็สามารถจะเน้นได้อีกรอบนึงนะครับ ต้องเน้นตรงซอกคอนะครับ ตรงใต้คางนะครับเพราะตรงนี้จะสิวขึ้นง่ายมาก ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองว่าจริงๆแล้วตรงนี้จะขึ้นง่ายมากนะครับ บอกเลยว่าต้องระวังพิเศษนะ ได้ยินไหมครับเสียงเอี๊ยดเลย แสดงว่าสะอาดจริงนะครับ เนี่ย พอล้างหน้าสะอาดแล้ว เราก็ เช็ดให้แห้งนะครับ พอเช็ดให้แห้งแล้วเนี่ยเราก็ มาใช้ ตัวโทนเนอร์นะครับ โทนเนอร์ตัวนี้นะครับเป็นน้ำตบนะครับ เราก็ หยอดลงเลยนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับถ้าเราพอใจนะครับ กลิ่นมันจะหอมๆนะครับเพราะว่าแต่ไม่ใส่น้ำหอมนะครับเป็นกลิ่นธรรมชาติเลย ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับหน้าก็จะใสไร้สิวนะครับ